ครับ สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ หวัดดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะยี่สิบแปด
ครับผม
สิงหา สองห้าหกแปด นะคะ แม่ครูก็มาถามข่าว ถามข่าว เอฟ ซี นะคะ ค่ะ ผู้กำลังรอติดตามปู่ตาเป็นวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งกันยา
ครับผม
ค่ะจังรอฟังเสียงปู่ สำหรับวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ สามสิบเอ็ดแม่ครูก็ไปทำพิธีคือเก่า รำถวาย รำบวงสรวงปู่ที่วัดป่าบ้านมืดนะคะเด้อ ก็สร้างคือเก่านะคะ สร้างมหาเจดีย์บ่ทันแล้วค่ะ หน้าฝนอยู่ก็เลยงดไว้ งดไว้ เพราะว่าอิหยังมันก็เฮ็ดหยังมันก็บ่สะดวกสบาย ค่ะเฮ็ดหยังแด่แล้วก็ฝนตกใส่จั่งซี้น่ะ
แม่นครับ
ใครอยู่เราได้ถวายเรือน เรือนไทยปู่ไว้แล้วเนาะ
ครับ
ว่าหั้นก็โอ๊ย สมบุกสมบัน ถวายเรือน เรือน เรือนปู่ลีค่ะ เรือนปู่ลี ฉายา เก้าเจ็ดศูนย์ เนาะค่ะ ถวายปู่ไปเรียบร้อย ก็สำหรับตัวเลขตัวเบอร์นะคะ รอที่ให้เป็นแนวทางแม่ครูคำนวณหรือว่าเสี่ยจวนคำนวณก็คือสิเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเด้อค่ะ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งเสี่ยจวนเพิ่นก็มาแล้วล่ะ เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวไปฝันคักๆก่อนว่าซั่น เพิ่น เพิ่นไปสิไปเสี่ยงซะก่อน
<chuckles> ครับผม
วันที่สามสิบเอ็ดว่าซั่น เสี่ยจวนว่ารอติดตาม แต่ปู่ก็ทักบ่ได้งวดนี้ว่าของเสี่ยจวนคือสิเข้าอยู่ระหว่างสิล่ะของแม่ครูก็มีตัวหนึ่งค่ะ
อื ม
ของ ของเสี่ยจวนกับของแม่ครูจั่งเอามาหยิบใส่กันเนาะหาหางวดยามมันแม่นโชคแม่นหมาน
ครับผม
ก็ได้ขอพรล่ะค่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือแม่ครูเฮ็ดอยู่คุมื้อนี้ก็ด้วยความเชื่อเนาะค่ะ ความเชื่อคือมื้อวานนี่ล่ะ มื้อวานนี้ตอนเช้าแต่งขันขึ้นให้ปู่ แล้วก็ทักว่าสิเอาม้าแดงล่ะไปส่องเบิ่งฝั่งลาวเลาว่า บัดบัดนี้ยามมื้อแลงมาเนาะค่ะ ยาม ยามมื้อคืนมาแม่ครูกินข้าวแล้ววะ ครูกอบเพิ่นก็มานะคะ เอา เอากับข้าวกับปลาเพิ่นก็เอามาฝากมาต้อน แล้วก็ ก็เลยว่าป่ะเราขึ้นไปหาปู่เถอะเว้ยกับถั่วงอกกับอั่น สามคนนี่ล่ะ สามคนรึสี่คนนี่ล่ะกับก้านยาว ปู่เลยว่าไปบ่ได้ดอกเด้อลาวว่าซั้น น้ำท่วมหมดว่าซั้น รถแดงก็ไปบ่ได้เลาว่าจั่งซี้ล่ะ คันสิไปได้ก็คือรถบักเสี่ยเอกว่าซั้น รถบักเสี่ยเอกบักหน้าลายหั้นน่ะ รู้จักบ่ เลขท้ายหกสองสี่หนึ่งน่ะ เลาว่า หกสองสี่หนึ่ง แต่ว่าไปก็ไปโลด เติมน้ำมันให้เก้าสิบจั่งซี้นะ แม่ครูก็ไปนวลเก้าสิบหลาย <laughs> เก้าสิบกับสิบเก้า แต่ว่าอั่นฝั่งไทยนี่สิเอาบักเบนซ์ไปดอก เลาผัดว่าจั่งซี้เนาะ สิเอา
อืม
ไปแจก แต่ว่าบ่ให้ลูกหลานเสียเงินเดะ สิไปแจก ไปแจก เลาว่าใส่รถเบนซ์ไปจั่งซี้นะ แต่ว่าตอนเช้าเลาก็เว้าเรื่องรถแดงมันก็ยามมื้อแลงมามันก็เป็นสี่หนึ่งอีหลีนะคะ สี่หนึ่งไปลาวอีหลีค่ะสี่หนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง เลขรถแดงปู่พัด พัดสามัคคีเนาะ
ครับ
อันนี้เราให้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ บ่แม่นการมอมเมา เพราะว่าคนอยู่ได้ญ้อนความหวังเนาะ เราก็บ่ได้ซื้อหวังว่าสิร่ำสิรวยดอก
ครับผม
แต่ว่าพอได้อยู่ได้กินจั่งซี้นะ พอได้ลุ้นไปวันวันจั่งซี้นะ ผู้ละห้าบาทสิบบาทไปเนาะค่ะ
ครับ
ก็แม่ครูให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ปู่ว่าค่าอาหารการกินมีตัวใดแหน่ แตงโมมีจักตัว
มี อั่น สิบ สิบเจ็ด สิบเก้า จ้ะแม่ครู
อืมมี หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ แม่นบ่เก้าเจ็ด
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
เก้าเจ็ดก็แม่นบ่
ค่ะ
เออ มี หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เก้าเจ็ด
ลืมจด <chuckles> ค่ะ
เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ หนึ่งหนึ่งก็มี นี่ล่ะ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งก็มีเด้อค่ะ
อืม
ค่ะ
คำว่าเก้าสิบ
โอ้ นี่เด้เก้าสิบ
แตงโมเพิ่นก็เลยลงเก้าหนึ่งศูนย์ค่ะเก้าหนึ่งศูนย์
ค่ะ
อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางนั่นล่ะค่ะ เพราะให้พิจารณาเอาเนาะค่ะ
ค่ะ
ปู่ อั่น ปู่เลยว่าแตงโมอยากได้ตัวเดียว ปู่ว่าอยากได้ตัวเดียวคัดเอาเลย ที่พ่อว่า <laughs> ตัวเดียวโลด เลาตอบจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ <chuckles>
อ่า จักสิว่าจั่งใดเนาะ เออหั้นเอาตัวเดียวซะเลยมันก็
จ้ะ
มันก็เอาตัวหนึ่งก็มันก็ออกจั่งซี้แหล้วแม่นบ่
แม่นจ้ะ
หั้น หั้นบ่เอามันก็เจ็ดหนึ่งจั่งซี้ มื้อคืนนี้ก็ยังออก
ค่ะ คันคนบ่โชคอีหลีก็ซื้อตัวหนึ่งบ่ได้เนาะ
แม่น สี่หนึ่ง
<chuckles>
บัดนี้ของเสี่ย ของบักเสี่ยเอกว่าซั้น เอารถบักเสี่ยเอกมัน ให้ว่ามันโสตายอยู่แล้ว รถคันนี้มันบุกลาวอยู่แล้ว เลาว่าเมื่อคืนนี้แหม
ค่ะ <chuckles>
อั่น บัดนี้แม่ครูเอาลงกลุ่ม แม่ครูเว้าลงกลุ่มเนาะ เว้าลงกลุ่มบัดนี้เสียงแซวแซวได้ยินเป็นบางคน
ค่ะ
เขาเจ้าว่ามันบ่ชัดเจน
อืม
ผู้เปิดลำโพงสวนก็มีจั่งซี้นะ
ค่ะอยู่บ้านชัดเจนอยู่ค่ะแม่ครู
ติ
ค่ะ
อั่น อยู่ อั่น ชัดเจนได้ยินอยู่แม่นบ่
ค่ะ
เออ แตงโมว่าได้ยิน ผู้ลางคนก็ว่าบ่ได้ยินจั่งซี้
เป็นนำโทรศัพท์ผู้ฟังล่ะครับ
เออ รึแม่นเป็นนำโทรศัพท์เขาเจ้าก็บ่รู้จัก
<chuckles> ครับ
แม่ครูก็ย้านแต่ เอฟ ซี บ่ได้ แม่ครูก็เป็นห่วงก็อยากให้
ค่ะ
อยากให้ แต่ว่าอยากให้ฟังเสียงปู่เอาหั้นนะ
ค่ะ
เพราะว่าบางเทื่อบางทีลูกหลานคันได้ฟังเสียงปู่ผู้ลางคนก็ตีความหมายออก เพิ่นก็ให้เป็นปัญหาเนาะ เป็นปัญหาจั่งซี้แหละ สำหรับหวยรัฐบาลไทยที่แน่แน่แม่ครูหยิบจับไว้ก็คือ หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ เด้อค่ะ หนึ่งเก้า แล้วก็ เก้าศูนย์ ค่ะ หยิบจับไว้กับ เจ็ดศูนย์ นี่ล่ะ ถิ้มบ่ได้ ซุมนี้ถิ้มบ่ได้ แต่ว่างวดนี้แม่ครูว่าอย่าถิ้มเถาะหอปู่ ปู่ ปู่ชีปะขาว
ค่ะ
ครับ
แม่ครูมีลางสังหรณ์จั่งใดบุคือ เก้าเก้าแปด นี่แหม
ครับอืม
เป็น เป็นมักในใจจั่งซี้นะ เก้าเก้าแปด ก็ลองเบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ งวดนี้หยิบจับสลากกินแบ่งไว้ เพราะว่าทุกงวดแม่ครูสิบ่สนใจเลขเก้าแปดแหม <laughs> แต่งวดนี้ อั่น เห็น เห็นเขาเจ้ามาขายลอตเตอรี่ดึงไว้หั้นแหม
อืม
เก้าแปดแปดเก้า นี่ล่ะ เก้าแปดเก้าเจ็ด นี่ล่ะ แต่ว่าหั้นอยากให้เน้นเน้นไว้หั้นนะ เน้นไว้เผื่อว่าบ่แน่
ครับ
อาจจะมานะคะ อาจจะมา เก้าเก้าแปด หรือสิเป็น แปดเก้าเก้า ก็บ่แน่ล่ะ งวดสิมานี่ แต่ว่าเรา เรา เราถ้า ถ้ารอฟังเลขเสี่ยจวนนำ ว่าของเพิ่นสิคำนวณมาตัวใดแล้วสิเข้ากับของแม่ครูบ่จั่งซี้นะ
ครับผม
ค่ะ ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ห่าลางเทื่อนี่ล่ะของ อันนี้ของการเสี่ยงโชค ของการเสี่ยงโชคแล้วก็อยู่กับความเชื่อ ค่ะ ความเชื่อคือแม่ครูถือจั่งซี้นะคะ ถือจั่งซี้เฮ็ดมาก็บ่ได้เฮ็ดแบบว่ามอมเมาการพนันแต่อย่างใดนะคะ เพียงแต่ว่าปู่เพิ่นสอนเป็นคติธรรม สอนใจลูกหลานจั่งซี้นะ เพิ่นก็โผล่มาบ้างคำเว้าคำจาเราไปตีเป็นตัวเลขตัวเบอร์
ครับผม
เราพั้นเอาไปเสี่ยงเราก็ได้จั่งซี้นะ
<chuckles> ครับ
ค่ะ คือปู่เว้าเมื่อคืนนี้แหละ พ่อสิอั่นบ่เอาไปดอกรถ รถแดง เอาม้าแดงไปมันก็ตาย ตอนมันสิตายน้ำเลาว่า เอารถบักเสี่ยเอกดอกไป ไปลาวว่าซั้นน้ำท่วมลาวสิไปสำรวจเบิ่งมัน มันโซตายแล้วรถบักเสี่ยเอก
อืม
จั่งใดจั่งไปเป็นห้าสี่หนึ่งเนี่ยล่ะ ของเอกก็เขาก็ซื้อหกสี่หนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง สองสี่หนึ่งจั่งซี้
อืม
ค่ะ ผู้ลางคนก็ได้ฮอดสามตัวพู้นล่ะ
ครับผม
มันก็แล้วแต่โชคไผมันเนาะ
ครับ
แม่ครูก็ให้เป็นข้อคิดนะคะ แต่ว่างวดนี้ก็ถิ้มบ่ได้ล่ะ สิบเก้า ปู่เว้าดู๋เดะ สิบเก้า เก้าศูนย์ มื้อหนึ่งก็เติมน้ำมันให้ เอาจั่งซี้ เลา เลาเว้าคำหนึ่งอยู่ เลาว่าถั่วงอก วันที่หนึ่งพู้นเด้อพ่อสิเติมน้ำมันให้เลาว่า ให้เอารถอันนี้ ให้เอารถอั่นของถั่วงอกไปรับพระมาฉันข้าวบ้านแม่ครูเด้อ บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ เลาเว้าจั่งซี้เนาะ
อืม
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ ให้เอารถถั่วงอกไปรับพระ เลาบอกแค่นี้ล่ะ สิเติมน้ำมันให้อยู่ สิบเก้ารึเก้าสิบนี่ล่ะแม่ครูจำ คันแม่ครูจำบ่ได้ตัวเดียว สิบเก้ารึเก้าสิบนี่ล่ะเติมน้ำมัน นี่ล่ะแม่ครูเลยว่าซื้อสิบเก้ากับเก้าศูนย์ไว้
ครับผม
แล้วทีนี้บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์จั่งซี้นะ ห่าเที่ยเราอาจบ่มีแรงผลักดันจั่งซี้ เราก็เลย เอ่อ บ่ซื้อจั่งซี้
ครับ
คือเมื่อคืนบ่มีแรงผลักดันแม่ครูก็บ่ได้
อืม
<laughs> ก็คือมีแรงผลักดันปู่ว่ารถบักเสี่ยเอกมันจะไปลาวได้ รถพ่อไปบ่ได้จั่งซี้นะ มันไปมันก็แม่นอีหลี มันไปบ่ได้อีหลี มันไปได้แต่รถเสี่ยเอกจั่งซี้นะ
ของอ่า
นี่
แนวทางอยู่รถเสี่ยเอก
เออแนวทางอยู่หั้น
ครับผม
บัดนี้ปู่เลาก็ชี้ไปถูกทาง สำหรับมื้อนี้ก็นี่ล่ะ เดี๋ยวแตงโมกับยิ้มกับพ่อเขียดบักแอ๋เพิ่นสิโชว์ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ จักหน่อยเพิ่นก็สิไปสรุปให้ ค่ะ แม่ครูก็บ่มีหยังเนาะค่ะ ก็มีแค่นี้เด้อค่ะ วันที่
สามเอ็ด
สามสิบเอ็ดนะคะไปแห่ต้น
ครับผม
โอ้ บ่ได้แห่เนาะ
ครับ
ไป ไปรำถวายไปรำบวงสรวง
รำถวาย
แล้วก็แม่ครูก็สิถ่าย เอ็ม วี ค่ะ แม่ครูอัดเสียงมาใหม่
อืมครับผม
บันทึกเสียงใหม่นะคะ ปู่เวสสุวรรณพร้อมกับ อั่น รำวอนปู่ขอหวยม่วนขนาด ค่ะ มาฟ้อนมารำนำกันนะคะ มาอธิษฐานนำกัน ก็สิมาแจกปลาร้าคือเก่า มีปลาร้าแจกอยู่เด้อค่ะ
อืม
เอา เอาน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าไปแจกค่ะ
ครับผม
เพราะว่ามีเจ้าภาพเนาะค่ะ เจ้าภาพเพิ่น เพิ่นให้ว่าเพิ่นฝากมา สิเอาไปแจกแทนเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เพียงแค่นี้เนาะค่ะ ขอให้
ครับ
เอฟ ซี ซุผู้ซุคนโชคดีเด้อค่ะเด้อ ร่ำ ๆ รวย ๆ เจริญเจริญค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุครับ
ๆ
ถือไปมื้อเช้านี้แตงโม ได้เล่นบ่
ทันละมาเลย
อ๋อ บ่ทันตื่น
แตงโม